33% คือเกินครึ่ง
เอ๋
ปราบปราม กองกำลังเสื้อแดง ของฝ่ายรัฐนะครับ
อะไรอะลูก
42.32% นะครับ ได้
ไปแล้วชิเมโจไดไปแล้ว ชิเมโจได ชิเมโจไดชิเมโจไดเอาอะไรก็เอามา
เพราะว่า มองว่า สิ่งที่ นายกได้เสนอไปนั้นเสื้อแดงไม่ตอบสนองนะก็เห็นด้วยกับที่นายกอภิสิทธิ์ ยุติ การที่จะเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ แต่ก็สนับสนุน ให้รัฐบาลดำเนินการนำบ้านเมืองกลับคืนสู่ความสงบ
นี่ลูกอ่ะหนู หนู หนู น้องเข็ม
เดี๋ยวเราพักกันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมครับ
อะไรใช่ของหนูป่ะ มาแล้วมาแล้ว พื้นมันไม่สม่ำเสมอมาพอหลบดิ กาแฟเก็บติดนะเดี๋ยวปัดหก พ่อนี่ไม่รู้เรื่องเลยเนาะเดี๋ยวหกเนาะ ของหนูหรือเปล่า ใช่ป่ะลูก ใช่ของหนูป่ะ อ่ะมาเอาเลย ของหนูก็มาเอา มาขอทุจ้าก่อนเร็วทุจ้าสวยๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแบบนี้ลูกขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ก่อนขอบคุณค่ะ <laughs> จะไปไหนเบบี อ่ะ อ่ะขวดนมหนู
ภรรยาผมนี่เป็นมะเร็งเต้านม แล้วก็ร่างกายนี่แย่มากเหมือนผม
ภรรยาผมเป็นมะเร็งมา7 ปีทุกวันนี้ผมอารมณ์ดี
พี่สาวดิฉันเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเหมือนกัน เป็นมะเร็งลำไส้ดิฉันไป ให้เคมีบำบัดมาปรากฏว่าดิฉันไม่เคยมีอาการแพ้เลยคุณแม่ของดิฉันป่วยเป็นมะเร็งรังไข่
ข้อมือนี่ปวดมากกำมือไม่ได้เลยแล้วแขนก็จะปวดมากหัวไหล่ก็จะปวด
คุณหมอทำการ นายแพทย์
ไปแล้วกินกาแฟแล้วนะกินกาแฟแล้ว นั่นเอาออกเลย
อดกินเลย หนูต้องกินนมนะลูกหนูกินกาแฟไม่ได้นะคะ โกรธ
มากมายเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะมีงานการแสดงนะคะงานเดินแบบถ่ายแบบ
เทวดาของเมเทวดาของเม เด้ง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  อะไรล่ะลูก มันน่าเหมือนไป